สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักประจำเดือนมิถุนายน 2564 ของชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 ธันวาคมถึง 12 มกราคมนะคะ คำทำนายนี้จะแยกตามสถานะนะคะ เป็นความรักของคนโสด ความรักของคนที่มีแฟนแล้ว แล้วก็ความรักของคนที่มีคนคุยนะคะ คุณสามารถเลือกฟังจาก time stamp ด้านล่างได้เลย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับความรักของคนโสดชาวราศีธนูนะคะไพ่ใบแรกนะ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณ Ten of Wands นะคะ แล้วก็ Three of Cups นะคะ ดูเหมือนชาวราศีธนูนะคะ ช่วงนี้นะคะนะตั้งแต่อดีตมานะ ประมาณ 1 เดือนมาเนี้ย คุณอาจจะค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างบ้างงานอยู่พอสมควรนะคะนะถ้าหากว่าใครที่มีงานทำอยู่แล้วช่วงนี้ก็งานเยอะหรือว่าใครที่แบบงานซาซาลงคุณก็จะแบบกระวีกระว่านหาทางที่ทำงานหาเงินทุกสิ่งทุกอย่างทุกทางเลยทีเดียวนะคะนะถามว่ามันมีใครเข้ามาไหมนะอาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณมีคนเข้ามาจีบนะเผลอๆจะเป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนที่แบบเพื่อนแนะนำกันมารู้จักผ่านเพื่อนอีกทีนึงซะด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าคุณอาจจะยังไม่ได้จริงจังกับใครชัดเจนนะก็อาจจะแค่แบบรับรู้ว่ามาจีบนะรับรู้ว่ามาชอบนะเท่านั้นนะคะนะ ทีนี้มาดูความรักในเดือนมิถุนายนนี้กันนะคะดูเหมือนว่าเดี๋ยวพอเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปอ่ะตัวคุณเองอาจจะ เริ่มเปิดโอกาสให้ใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะมีโอกาสว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะเขาอาจจะมีเรียกว่ามีสถานะเป็นเจ้านายเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่เคยนับถืออะไรกันมาก่อนนะคะหรือว่าทำงานในแวดวงการศึกษาเป็นเทรนเนอร์เป็น consultant เป็นอะไรสักอย่างที่แบบช่วยให้ความรู้ให้คำแนะนำคนอื่นหรือว่าเป็นทำงานเป็นลักษณะของการแบบเป็นคณะกรรมการเป็นผู้บริหารระดับสูงอะไรพวกนี้ก็ได้ทั้งสิ้นนะคะนะแล้วก็คุณอาจจะรู้ว่าคนคนนี้มาชอบคุณแล้วนะคะแล้วก็คุณก็เลยเริ่มรู้สึกว่าคุณก็มีใจให้เขาเล็กๆเหมือนกันนะคุณก็อาจจะเปิดโอกาสให้เขามาจีบคุณมากขึ้นนะคะนะแต่บรรยากาศของการจีบอาจจะไม่หวานเท่าไหร่นะตามสไตล์แบบคนที่มีนิสัยแบบค่อนข้างผู้ใหญ่อะนะคะก็อาจจะเฉยๆนิดนึงนะ ทีนี้เนี่ย มาดูกันนะคะว่าคนที่เข้ามานะคะจะเป็นยังไงนะก็คือมันก็ขยายจาก2ใบแรกนี่แหละ Two of Cups นะคะแล้วก็ Empress นะคะดูท่าทางคุณจะเจอคนรักจริง เข้าสักคนหนึ่งแล้วแหละนะคะนะคือเขาชอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่แบบมองคุณจากที่ไกลๆมานานแล้วนะก็คืออาจจะ คุณรู้ว่าเขาชอบอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเพื่อนมาบอกอีกทีนึงนะคะไม่ได้รับรู้ด้วยตัวเองเขาอาจจะไม่ได้พูดกับคุณตรงๆนะคะแต่ก็ให้ระวังไว้ด้วยว่าอาจจะมีคนที่มีแฟนแล้วหรือมีแบบมีสามีภรรยามีครอบครัวแล้วเงี้ยมาจีบด้วยนะคะนะมาดูสรุปกันนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ค่อนข้างคอนทราสต์กันอยู่พอสมควรนะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่า มันมีทั้งคนเข้ามาแล้วก็มีคนทั้งคนที่ออกไปนะคะแล้วก็สภาวะของคุณเนี่ยมันเป็นสภาวะของการรอคอยอะนะคะคนใหม่ที่เข้ามาหรือว่าคนใหม่ที่คุณจะเปิดใจให้เขาในช่วงนี้เนี่ย นะอาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วอาจจะต้องรอเวลาที่คุณจะเปิดใจให้เขาว่านานนิดนึงนะคะ ตัวคุณเองนะคะอาจจะ เรียกว่าเหมือนยังติดอยู่กับอดีตใครบางคนหรือว่ารักครั้งเก่าอยู่นะคะคุณอดไม่ได้ที่จะเอาคนใหม่ๆเนี่ยไปเทียบกับคนในอดีตของคุณนะคะ เหมือนชาวราศีธนูยังเจ็บไม่หายสักทีกับรักที่มันจบไปแล้วอะค่ะนะคะคนที่เข้ามาเขาก็เลยเหมือนมันอาจจะเข้าถึงตัวคุณนะแต่เขาก็ยังเข้าไม่ถึงหัวใจคุณดีสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเรื่องของสถานการณ์ความรักถามว่าเฮ้ยมันเจอคนถูกใจกันอะไรกันแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะสมหวังนะคะดูเหมือนมันมีเรื่องของปัญหาอย่างอื่นเข้ามาทำให้คุณทั้งคู่ยังไม่อาจจะลงเอยกันได้ในช่วงเวลานี้มันอาจจะต้องรอไปก่อนอะไรไปก่อนนะคะถ้าหากว่าเขามีแฟนอยู่แล้วหรือว่าเขาจะเลิกกันหรือเขาจะอะไรมาเงี้ยก็ยังไม่ใช่ในระยะสั้นๆนี้นะคุณอาจที่จะต้องรอเขาต่อไปนะคะเขาอาจจะต้องเหมือนแบบช่วงนี้อาจจะเข้ามาจีบคุณนะแต่จีบไปจีบมาปรากฏว่าเอ้ายังเลิกกับแฟนไม่สนิทเขาก็อาจจะต้องแบบเหมือนห่างกับคุณไปก่อนอะไรไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยขอไปเคลียร์เรื่องของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแล้วเขาจะกลับมาใหม่ เนี่ยนะคะสภาวะความรักของคุณเป็นแบบนี้เจอคนถูกใจแต่ยังไม่ถูกเวลาซะทีเดียวนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักคนโสดเนาะก็เดี๋ยวต่อกันด้วยความรักของคนมีแฟนแล้วเลยก็แล้วกันนะคะ มาค่ะสำหรับความรักชาวราศีธนูที่มีแฟนแล้วนะคะนะมาดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อน Seven of Wands กับ Six of Swords นะ อาจารย์มองว่าแหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นนะคะนอกครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยดูท่าทางปัญหาของทางฝ่ายคุณเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะมีเรื่องต้องแก้ไขมีเรื่องต้องจัดการนะแฟนคุณอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่นะอาจจะมีเวลาให้คนนอกบ้านนะฟังนู่นฟังนี่คุยนู่นคุยนี่เยอะแยะมากมายแต่กับคุณเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาให้สักเท่าไหร่นักนะทีนี้แต่ว่าถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตครอบครัวหรือชีวิตความรักมีปัญหาเขาก็รู้สึกนะคะเพียงแต่ว่าเขาไม่อยากจะแก้ไขอะไรณโมเมนต์เวลานี้เขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆคลี่คลายของมันไปเองนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยทางคุณมันคนละอารมณ์เลยนะคะในขณะที่ทางเขานี่ใจเย็นเป็นน้ำเลยทางคุณนี่คือใจร้อนมากอยากจะแบบจบทุกสถานการณ์ให้มันเรียบร้อยเนาะก็ตรงนี้แหละมันทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันได้นะคะมาดูกับพฤติกรรมของคุณนะคะกับคนรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ทางคุณนะคะ Five of Cups นะคะแล้วก็ Nine of Cups นะคะโห ทางนี้นี่คือทางคุณนะค่อนข้างหึงหวงกับเขามากๆเลยทีเดียวใครที่มาเข้ามายุ่งยากยุ่มย่ามวุ่นวายในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนนะคือคุณพร้อมฟาดเต็มที่นะถ้าเจอหน้ากูพร้อมตบอะแบบนี้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็คุณค่อนข้างขี้หึงขี้หวงกับแฟนของคุณมากๆนะคะช่วงนี้เนี่ยชาวราศีธนูเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะอารมณ์ทางเพศมันก็เยอะเนอะแล้วถ้าหากว่าเห็นว่าเอ้ยแฟนคุณไปยุ่งกับคนอื่นนะโอ้โหความหึงความหวงเนี่ยอย่าให้บอกนะคะมันพุ่งทะลุเกินประหลอดจริงๆคุณไม่มีเก็บอาการไว้เลยอะค่ะนะคะ ทีนี้พอมาดูกันว่าทางฝั่งแฟนคุณจะเป็นยังไงกับคุณบ้าง Ten of Cups นะคะแล้วก็ Two of Swords ช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะ เขาก็เลยแบบไปพูดกับคนอื่นไปคุยกับคนอื่นหรือบางทีก็คุยกับหมากับแมวในบ้านเขาก็ยังรู้สึกว่าเขา happy มากกว่าคุยกับคุณนะทางคุณก็คงทำได้แค่แบบเหมือนกับว่าอยากจะคุยกับแฟนนะแต่ก็บางทีเขาก็ทำท่าเบื่อๆหน่ายๆใส่หรือว่าบางทีก็แบบ คือทำนิ่งทำอึนทำไม่รู้ไม่ชี้ใส่คุณซะอย่างนั้นน่ะนะคะถ้าคุณโทรไปติดต่อไปอะไรเงี้ยเขาก็แบบตอบมั่งไม่ตอบมั่งหรือบางทีก็หายไปเป็นวันๆแล้วค่อยตอบไลน์นะเนี่ย feeling ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะการสื่อสารกันของคุณทั้งคู่เนี่ยจะเหมือนไปคนละทิศคนละทางนะพูดไปอย่างนึงก็เข้าใจกันไปอย่างนึงนะคะนะบางทีเราพูดอะไรดีๆเขาก็คิดว่าเราประชดเขาซะอย่างนั้นเนี่ยนะคะอารมณ์มันเป็นแบบนี้เลยนะคะนะก็ มาดูกันต่อที่สรุปนะคะว่าความรักของคุณในช่วงเดือนมิถุนาจะเป็นยังไงนะคะ Queen of Wands นะคะแล้วก็ Seven of Pentacles เซ็งแหละ นะ ช่วงนี้มันมีระยะห่างเขาก็อาจจะใช้เวลากับเรื่องของการงานหรือเรื่องของแบบเรื่องส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจัดการเรื่องลูกหลานสัตว์เลี้ยงเรื่องแบบจัดสวนจัดตกแต่งบ้านนะทำอะไรของตัวเองไปอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามาคุยกับคุณมากนักบางครั้งกันเนี่ยนะคือนัดกันแล้วก็ไม่เป็นไปตามนัดคุณก็รอคุณแงกไปสินะคะแต่ในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยมันก็มีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของการจัดการอะไรต่างๆนะคะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะทีนี้เนี่ย ทางเขาเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามาช่วยนะเรื่องการเงินการทองตรงนี้ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึกหึงหวงอ่ะรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะคะแล้วพอเขาแบบแก้ตัวหรือเขาแบบพยายามชี้แจงว่าเฮ้ยคนนี้เขามาช่วยนะเขาเป็นลูกค้านะเขาไม่ได้มีอะไรกันนะคุณก็ยิ่งแบบเหมือนไม่เชื่อคุณยิ่งเซ็งอ่ะเพราะคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่ได้รับความใส่ใจอะไรต่างๆจากเขาที่ควรนะคะเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบนี้นะทั้งๆที่ความจริงแล้วอ่ะเขาก็อาจจะแค่แบบ คืออยากหาเงินเนี่ยอยากสร้างฐานะแล้วก็เครียดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการอะไรพวกนี้ด้วยนะคะนะดูเหมือนว่ามุมมองเรื่องของความรักในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันจะมองกันคนละทิศคนละทางนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักชาวราศีธนูที่มีแฟนแล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่ความรักของคนที่มีคนคุยกันต่อเลยค่ะ มาค่ะสำหรับความรักชาวราศีธนูที่มีคนคุยนะคะ ขออนุญาตดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อน Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าดูเหมือนช่วงนี้คุณกับคนคุย คุณกำลังเริ่มเซ็งๆกันแล้วแหละนะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอาจจะยังไม่ใช่อ่ะ หรือว่าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเหมือนแบบคุยไปคุยมา เอ้า เป็นเพื่อนกันดีกว่าไหม หรือว่าคุยกันแล้วมันเป็นฟีลเพื่อนมากกว่า มันไปไม่ถึงความรู้สึกรักชอบอะนะคะนะ หลายครั้งเลยทีเดียวที่ก่อนหน้านี้คือคุยกันแล้วแล้วปรากฏว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดมันไม่เป็นตามจริง รับปากกันไว้ก็ บิดพลิ้วนะคะ ไม่รักษาสัญญาบางทีก็ปล่อยให้คุณรอนะ หายไปไหนก็ไม่รู้อะไรของเขานะคะนะ ในขณะที่ทางฝั่งคนคุยของคุณเนี่ยสองดาบแบบเนี้ยเขากำลังรู้สึกเหมือนว่าคุณพูดไม่รู้เรื่อง หรือคุณคุยแล้วแบบมันไม่ถูกจริตเขาด้วยเหมือนกันนะ คืออาจจะคุยแล้วคนละทิศคนละทางเชื่อกันคนละแบบนะคะ มี หลักคิดอะไรที่มันแบบคนละทิศคนละทาง หรือบางทีก็คุยกันแล้วเหมือนแบบคนพูดไม่รู้เรื่องหาเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยคือความรู้สึกณปัจจุบันที่เขากำลังคิดอยู่กับคุณอยู่นะคะ ดูเหมือนกำลังรู้ตัวกันแล้วแหละว่าทัศนคติมันไปคนละทิศนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าคุณจะยังไงกับคนคุยคนนี้นะคะ Tower นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles ดูเหมือนอาจารย์มองว่าคุณกำลังจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแบบเฉียบพลันแล้วล่ะนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูทรงเหมือนคุณกำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะนะ คนใหม่เข้ามาคุยเนี้ยก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนที่โดดเด่น คนเก่งมากเลยทีเดียวคนหนึ่ง แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือค่อนข้างรวย ค่อนข้างมีตังค์นะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนู่นนั่นนี่โน่น ทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยมีความสุขขึ้น แฮปปี้ขึ้นนะคะ ในหลายๆทางเลยทีเดียว มันทำให้คุณค่อนข้างแบบตัดสินใจอะไรได้ง่ายนะคะ กับคนที่คุณคุยอยู่ณปัจจุบันเนี้ย คุณอาจจะขอเลิกเขาหรือว่าขอตัดความสัมพันธ์จบสิ้นอะไรให้มันแบบสิ้นเรื่องสิ้นราวนะคะนะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าคนคุยคนนี้ของคุณเนี่ยจะยังไงกับคุณบ้าง Six of Swords นะคะนะ แล้วก็ Page of Wands นะคะ พอ เขากำลังเริ่มรู้สึกว่าคุณกำลังจะตีตัวออกห่างนะคะนะ เขาก็อาจจะเริ่มแบบ แรกๆก็อาจจะรู้สึกช็อกๆเหมือนกันนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยแค่คุณแค่งอนหรือเปล่า คุณแค่ไม่พอใจเขาในบางเรื่องหรือเปล่านะคะ ช่วงแรกเขาอาจจะไม่ได้มาง้อไม่ได้มาอะไรคุณมากนักนะคะ แต่ว่าไปมาเนี่ยพอรู้ตัวก็จะเริ่มแบบเฮ้ยคุณหายไปชักเริ่มไม่ตามไม่ไลน์ไม่นู่นไม่นี่ละเขาก็จะเริ่มกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งนะ ก็จะมาชวนไปเที่ยวชวนไปกินข้าวอยู่หรือว่าอยู่ๆก็แบบหน้ามึนๆชวนกลับมาคุยซะอย่างนั้นน่ะนะคะทำเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะนะแต่ถามว่าคุณจะกลับไปเล่นด้วยไหมอาจารย์มองว่าถึงจุดจบนะคะนะถึงภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะบทสรุประหว่างคุณกับคนคุยคนนี้นะคะเป็น Hierophant กับ Ace of Swords นะคุณอาจจะเริ่มแบบ มีสติอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาได้อะพิจารณาอย่างดีแล้วอะไรแล้ว คุณอาจจะแบบลงมานั่งจับเข่าคุยกันนะเฮ้ยมัน มันไม่ใช่จริงๆว่าเธอกับฉันมันคุยกันแล้วมันไปคนละเรื่องนะคะนะตอนนี้ก็มีคนใหม่เข้ามาแล้วคุณก็อยากจะไปเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ให้มันแบบว่าอย่างถูกต้องไม่อยากจะคุยซ้อนกันหลายคนนะเนอะ ทีนี้เนี่ยทางฝั่งนู้น ทางฝั่งคนคุยของคุณจะยอมไหมก็ดูท่าทางจะไม่ยอมเหมือนกันนะดูเหมือนเขาจะอยากแบบดึงคุณไว้อะแล้วก็อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนใหม่เนี่ยมันจบมันสิ้นกันนะคะนะเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่แบบไม่ค่อยถูกใจคุณนักนะคะเช่นอาจจะแบบไปคลิกไลค์ไปคอมเมนต์อะไรบางอย่างในโซเชียลมีเดียที่ทำให้แบบ ทางคุณกลายเป็นคนที่แบบเอ๊ะคุยหลายคนหรือเปล่าทำให้คนอื่นสงสัยอะไรทำนองนี้นะคะแล้วเขาก็อาจจะเหมือนแบบคล้ายๆบังคับคุณไกลๆนะคะอาจจะแบบอยู่ๆขับรถมารับเลยเฮ้ยไปหาเพื่อนไหมไปหาพ่อหาแม่เลยไหมอะไรทำนองนี้เลยอะค่ะนะคะนะซึ่ง พอถามว่าคุณโอเคไหมคุณก็ไม่ได้โอเคหรอกถามว่าคุณจะยอมหรือเปล่านะมาดูเพิ่มอีกใบสิ คุณจะยอมเขาไหม แหมมันมีบางจังหวะมันมีบางทีเหมือนกันนะที่เขาอาจจะเล่นมุกบางอย่างแล้วทำให้คุณน่ะต้องกลับเป็นฝ่ายที่วิ่งกลับไปหาเขาเองนะคะนะยิ่งโดยเฉพาะแบบเหมือนพอคุณตัดบทไปไม่คุยกับเขาต่อเขาก็จะแบบเหมือนเรียกว่าอะไรเล่นบทเหยื่อแล้วทางนี้คุณก็เหมือนไม่อยากเป็นคนผิดไม่อยากเป็นคนที่ดูแย่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็อาจจะเรียกว่า อาจจะวิ่งกลับไปหาเขาหรือว่าวิ่งกลับไปช่วยเหลือเขาเหมือนเดิมนะคะนะจริงๆแล้วถ้าหากว่าคุณมีคนใหม่เข้ามานะอาจารย์มองว่าคุณก็ ถ้าหากว่ามันไม่ work ก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้อง keep look หรอก คนเราไม่ได้คบกันที่ความดีนะคะนะมันคบกันที่ความพึงพอใจอะนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของชาวราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยอาจารย์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดทุกสิ่งทุกอย่างให้ด้วยเลยก็แล้วกันนะคะจะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย